ว้าว Minecraft Java Edition โอ้พระเจ้า นี่ฉันกำลังเล่นเกม Minecraft Java อย่างนั้นเหรอ โอเค let's go
เฮ้ยไอลังนั่นน่ะมันน่าตีจังเลยอ่ะนายเห็นไหม
ไหนฮะ
นะครับใครที่อยากเล่นนะครับ
นายอย่าเพิ่งตัด
ไหนไหน
สามารถมาเล่นด้วยกันได้นะครับนะซึ่ง
เฉยๆสิ
ไหนฮะพี่นนท์ไหน
มานี่
เรามี
นี่ไงมันช่างน่าตีเหลือ
โอ้
KJ
เกิน
โอ้พระเจ้า
แนะนำนะครับ
ไม่ฮะพี่นนท์เราไม่ควรทำอย่างนี้
ไม่
ปะ
<laughs>
ยะ ยา
เอาแล้ว เอาแล้ว ไล่กันแล้วดูนะสิ
โอเค
เฮ้ย
โอ้พระเจ้า
นี่เราจะต้องคาบไม้
มีป่าอเมซอนด้วยเหรอเนี่ย โอ้โอ้เย่โอ้โอ้โอ้เจ๋งมากเลย โอ้ เป็นโลกที่ดีมาก
ไม่ ทางนี้
มาละ
ฮะ
มาทางนี้วัยรุ่นทางนี้มีหมู่บ้านนี่
อุ้ย
ไม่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 ฉันจะทุบฟักทองและฉันจะกินน้องฟักทอง
อืม
โอ้ย นั่นใครเนี่ย
แปลกใหม่
นั่นใคร
อ่ะมึงอ่ะ เฮ้ยมึงสดมากว่ะ
ฮะ
มึงอ่ะ
นั่นใครนี่มันอยู่ไหนกันเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
มึงอ่ะสดมากว่ะ
ก็พอตัวพี่นนท์
ก็พอตัว
พอใช่ไหม
ขอตัวนี่ประโยคแค่ว
ว้าเรียบร้อย
โอ้ไม่นะชายผู้นั้นกำลังตัดต้นไม้ ไม่นะเขา
ไม่จะเปิ้ลแล้วกัน
เป็นคนที่ชั่วมากๆ เขากำลังจะทำลายธรรมชาติ
เดี๋ยว ไอ้นนท์ต่อคอมาตบตัวแล้วนะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เขาไม่ทำฉัน ฉันเป็นคนดีนะใครๆก็รักฉัน
ไม่จริงๆแล้วก็เป็นแค่ภาพลวงตาและเป็นคำพูดที่โกหก
เออ
เจอกูนี่
มันก็เป็นแค่
หัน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 กำดาบมาแล้ว
เอาละ
เย
ทองเหี้ยห้มดทองอาวุธมันตบตัวแล้วนะ
นี่ไงอุ้ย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 
ว่ากันไหนอ่ะ
ดาบดาบ
โอ้ไม่เขาดีฉัน โอ
เป็น้รีโตนเด
พี่นนท์ไม่ควรไปลงน้ำนะพี่นนท์ระวังจะโดนคาเค้นดูดตายนะ
โดนคาเคน เอ เอคาเคนมันมีด้วยเหรอเอ
เอ
ไม่ไม่
๊นายหลอกเขาอีกแล้วนะ
พี่นนท์มันมีเกมนี้มีคาเค้นด้วยนะพี่นนท์
ไม่เชื่อหรอก
เฮ้ยอันนี้พี่นนท์ต้องเชื่อนะ มันจะไข่ออกมาเป็นเพชรด้วยอะ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อกูหรอก
ไอ้
ไม่เชื่อกูหรอก
จะใครออกมาประเทศให้หมดเนี่ยอมมาอู้ละ
แรงเลย
ในที่สุดก็ฉันก็จะคราฟเตียงได้แล้ว
มีอย่างโยเพื่อนเลย
อยู่ x 23 y แล้วก็ z 117
โอเค ห่างกันสัก200กว่าบล็อก
โอ้พระเจ้าแกใช้ระบบการนอนเป็นหมู่อย่างนั้นเหรอ มันแย่มากเลย
นาย
โอ้
ดาบ
ว้า
เฮ้ยใครอ่ะ อุ้ยริน นายนี่เอง
เดี๋ยวแมงมุมหลังไอ้โน่นเดี๋ยวระวังมันครบนะ
อืม
นั่นไง
โอ้พวกฉันเจอถ้ำลึกด้วยล่ะ
นั่นไง
อ๋ออ๋อมันเจ็บมากเลยอ๋อ
เน็ต เน็ต
อ๋ออ๋อ
เสียงเสียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยปอน
เสียงเสียวสิ
ปอนฉันเจอ spawner skele
เฮ้ยฉันเห็นชื่อใคร แกเป็นใครนี่
ไม่ แกอย่าเข้ามาฉันจะเอาดาบเหล็กนี่แทงตูดแกและฉันก็จะเชือดตูดของแกถ้าแกเข้ามาใกล้ฉัน
ไม่แกไม่มีสิทธิ์ ก่อขึ้นในตัวเขา
เฮ้ย เฮ้ยปอน ปอน น้องมูมิ ไม่นะ โอเค เราจะไปตักน้อง จุ๋มจิ๋มกัน
ผมติ๋ม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรนะ
โอ้ยนี่มันถ้ำใหญ่นะเนี่ย
ถ้ำหลวง
ไม่นะเราจะติดถ้ำอย่างนั้นเหรอ
ถ้ำหลวง
ไม่เราจะไม่ติดถ้ำนะ
ไม่ต้องไปพร้อมกันด้วย
ตอนนี้พวกนายอยู่ไหนกันนะฮะ
อยู่ข้างล่าง
อยู
อยู่
่ไอ้
พี่นนท์อาหารอยู่ในเตาเด้อ
หนองน้ำ
อยู่ภายในใจพี่นนท์ตลอด
อยู่หนองน้ำ
เอาไว้แล้วเอาไปใจได้เลย
ไป
อ้าว เรียกพวกแกอยู่ไหนกันเนี่ย
จะได้เอาไปปลูก
อยู่ภายในใจพี่นนท์
อู้ เราเจอที่นาย
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
นายอยากรู้ของอ้ายอยู่ไหนอ้ายอยู่33กับ-31
ส่วนพวกผมกับไอปอนก็อยู่ภายในใจพี่นนท์ตลอดไป
ใช่
โปรดจงอยู่กับในใจของกูตลอดไปนะพวกมึง เออหิวข้าวจังเลยอ่ะไม่มีใครให้ข้าว
หิวข้าวก็ต้องกินข้าว
แต่มันไม่มีกับข้าวนะสิ
หิวข้าวก็ต้องกินข้าวสิวัยรุ่นโซยข้าวอ่ะ you know โซย
ฉัน
this is a โซยข้าว
ตกจากที่สูง
ออกกันไป
เอาจริงๆพี่นนท์เขากำลังจะฝึกวิชาเดินบนอากาศแต่ว่าเหมือนอาคมยังไม่แข็งพอก็เลยนั่นแหละ
เมื่อไหร่ของกูจะได้นะฮะ
มันมีในบ้านนะครับเดินไปหาเองเลยครับผมวัยรุ่น
บ้านไหนวะ
ไม่ต้องให้ผมไปก็ได้มั่ง
บ้านที่มีเตียงมีซีหลายเตียงอะไอ้นนท์
ครับ
ฮะบ้านที่มี NPC หลายเตียง บ้านไหนวะ
อยู่ภายในใจ
เป็นหมื่นล้านคำ
โอ้อยู่ในใจอยู่ฮะให้จะตายแล้วเนี่ยจะให้จะไปอยู่ในสวรรค์แล้ว
บ้านวิ
โหขโมย อยู่ในนี้นะไอ้ขี้ขโมย เอาของไปเอาของฉันมาอยู่ไหน บอกมาอยู่ไหน
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ
บอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ
กวนตีนไอ้ป้า เจอไอ้น้อยอ่าห่อ ห่า ห่อ
อะไร
ห่อห่อ
โอ้โหห่อ
ไม่นะ
ห่อ
โดน
เขาวิวัฒนาการกลายเป็น
อ่าน
ห่อ
NPC เรียบร้อย
NPC น่า
ไม่นะเราควรจะจับเขาไปเพาะพันธุ์นะ
ห่อห่อ
ฮ่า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 
เข้าสู่จุดอิ่มอย่างนั้นเหรอ
ห่อ
นั่น
อืม
โอ้กระดูกได้หักแล้วนะนั่นน่ะ
เจาะรูซะแล้ววัยรุ่นคนนี้
ทำการยกระดับ ไม่นะ
ปล่อยมันไว้อย่างงั้น
วิลเลจตัวนี้เขาวิวัฒนาการเร็วมาก
อ๋อ
ไม่
อ๋อ
โอ้ปอน
อะไรอะไร
เอา
ฉันเจอเหมืองรถไฟใต้บ้านเหรอ
มีอะไร เอาแล้วดีมาก
อ๋อ อ๋ออ๋อ
Shut up
เอาโต๊ะงั้นช่างมันดิ
ไอ้บนหัวไม่น่าน่ะ ชายคนนี้
เฮ้ย ใคร
เคย
เขา
มีฟัน
เป็น
มีฟัน
ธนู
บ้า
ชายคนนี้เขามีฟัน นั่น
เอาละเอาละเอาละ มอน นายอยู่ไหนอ่ะนายอยู่ไหนอะมอน
อยู่ภายในใจพี่นนท์เป็นหมื่นล้านคำ
กูไม่ถาม